สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่แทนแทนแทนสะพานไม้ชมบัวเลิงบ่อกงค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ที่นะคะบ้านเลิงทองหมู่ที่ สิบสี่ นะคะตำบลนาขาอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองนะคะประมาณ สิบห้า กิโลค่ะเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรนะคะ ซึ่งมีพื้นที่ประมาณ หกร้อย กว่าไร่นะคะ และเป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดของจังหวัดอุดรค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ